Preview.
สวัสดีค่ะ พบกับน้ำพึ่งได้นะคะ ที่ช่อง Honey Channel ค่ะ และแน่นอนตอนนี้พึ่งอยู่ที่ Ford New Era รามอินทรากม 7 ค่ะ วันนี้นะคะพึ่งเตรียมรถไว้ 1 คันนะ เตรียมส่งมอบลูกค้าค่ะ ซึ่งคันนี้นะเป็นรุ่นที่ขายดิบขายดีใน Ford ตอนนี้ค่ะ นี่เลย แนะนำก่อนนะคะสำหรับรุ่นนี้นะ นั่นก็คือเจ้าตัว Wildtrak ขับเคลื่อน 2 ล้อค่ะ ตัวนี้นะดูนี่เพื่อนๆ เป็นสีเทาดำนะคะ เป็นสียอดฮิตเลย สีเทาดำนะ เวลาแต่งมาที่ตัดกับดำด้านสวยมากเลยค่ะเพื่อนๆสำหรับคันนี้นะคะ มาในราคาค่าตัว 132,000 บาทค่ะ มาพร้อมเครื่องยนต์ 2.0 เทอร์โบนะ ให้กำลังแรงม้าอยู่ที่ 180 แรงม้า และแรงบิดที่ 420 นิวตันเมตรค่ะ มาดูกันว่าเพิ่งแต่งอะไรให้กับลูกค้าบ้างค่ะ เริ่มที่ด้านหน้าเลยนะ เห็นเด่นชัด นั่นก็คือเจ้าตัวกระจัง FORD นะคะ ตรงนี้จะเป็นฟอนต์สวยเลยเนาะ เป็นฟอนต์แบบคล้ายๆ Raptor เลยค่ะ มาพร้อมกับไฟ 3 ดวงทางด้านนี้ ลูกค้าสามารถเลือกได้นะว่าต้องการเป็นไฟสีขาวหรือไฟสีเหลืองค่ะ ตัวนี้นะคะจะมาพร้อมกับ Daytime Running อยู่แล้วเนอะพร้อมกับไฟ Bi LED นะคะ รวมไฟสูงไฟต่ำอยู่ในดวงเดียวกันค่ะ ในส่วนของด้านหน้าของเจ้าตัวรถ Wildtrak นะ ก็จะมีไฟตัดหมอกมาให้นะคะ พร้อมกับเซ็นเซอร์นี่ 4 จุดด้านหน้าให้กับลูกค้าค่ะ ไล่มาดูที่ฝากระโปรงนะคะสำหรับฝากระโปรงตัวนี้นะ ก็จะใส่เป็นทรงฟิตค่ะ ข้อดีของทรงฟิตนะ จะมีขนาดใหญ่ที่เรียกได้ว่า ชื่อมันก็ชื่อฟิตอยู่แล้วใช่ไหม เพราะฉะนั้นค่ะ ความใหญ่มันก็ฟิตเท่ากับฝากระโปรงรถเลยค่ะเพื่อนๆนี่เพิ่งทำเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ นี่สีเดียวเดี้ยๆเลย สีเทาดำนะ ตัดกับสีดำด้านค่ะ และที่สำคัญโลโก้ฟิตนะ อย่างที่เพื่อนๆเคยเห็นเนาะ เป็นตัวแรดเป็นตัวม้า แต่ว่าดูอันนี้ดิ ดูสิเพื่อนๆไม่เหมือนตัวอื่นเนาะ เรียกว่าตัวอะไร ตัวกระทิงไหม สวยมากๆ ตัวกระทิงไหมแก โอเค ไล่มาถึงที่ด้านข้างกันนะเพื่อนๆ สำหรับคิ้วล้อที่ใส่มาในรถคันนี้นะคะ นั่นก็คือเป็นคิ้วล้อ 6 นิ้วแบบเรียบนะ ซึ่งตรงนี้ค่ะจะมีหลายแบบให้กับเพื่อนๆเลือกนะ จะเป็นคิ้วล้อทรงฟิตหรือคิ้วล้อแบบมีหมุดแต่ลูกค้ารายนี้เลือกให้เป็นแบบดูเรียบๆเท่ๆค่ะ นี่ก็ไปใส่เป็น 6 นิ้วให้เลย มาพร้อมกับยางฮันคุกนะคะ เป็น AT2 นะ คันนี้เป็นขอบแม็กขอบ 16 ค่ะ ไล่มาดูที่ด้านข้างค่ะ ในส่วนของครอบต่างๆของรถนะ ที่มากับตัวรถอยู่แล้วนะ ก็จะเป็นสีดำดำเงาแบบนี้นะคะ เพื่อนๆนี่ สิ่งที่เพิ่งเพิ่มเติมให้กับลูกค้ารายนี้นะ นั่นก็คือเบ้ามือจับค่ะ ตรงนี้นะ เป็นเบ้ามือจับของฟิตเลยนะเพื่อนๆ เพราะว่าตรงกลางคืนนะคะ ตรงนี้มันก็จะมีไฟเป็นไฟทับทิมให้ด้วยให้กับลูกค้าด้วยเนาะ เติมกันสาดไปให้ ส่วนราวหลังคานะ จะมีมาพร้อมกับตัวรถ Wildtrak อยู่แล้วค่ะ และที่สำคัญรถคันนี้ค่ะ เพิ่งทำการติดตั้งบันได Raptor ให้กับลูกค้าด้วยนี่ อยากให้เพื่อนๆดูนะ ขอโทษนะเพิ่งใส่ส้นสูงนะ เวลาเราก้าวขึ้นไปอ่ะ มันก็จะเต็มเท้าเลยค่ะ นี่ ขึ้นลงได้สะดวกมากเลย สำหรับด้านข้างนะ ก็ติดกาบข้างให้แบบนี้ค่ะ สร้างมิติให้กับตัวรถให้ตัวรถดูหล่อขึ้นอีกหลายเท่าเลย ไล่ไปดูที่ด้านหลังค่ะ ในส่วนตรงนี้นะ นั่นก็คือเป็น roll bar ของเจ้าตัว Wildtrak อยู่แล้วนะเพื่อนๆถ้าเป็นโฉม 2021 นะ ก็จะมีแถบสีส้มแบบนี้ค่ะ ก็จะเป็นเดิมๆเลย มาพร้อมกับ ไฟเบรกดวงที่ 3 นะคะ พร้อมกับไฟทางด้านนั้นเนาะเป็นไฟสีขาวไว้ส่องท้ายกระบะให้กับลูกค้าด้วย และสำหรับสติกเกอร์คันนี้เนาะก็มีแบบว่าเป็นรอยขูดแบบนี้ แล้วก็ติดสติกเกอร์นิดๆหน่อยๆนะคะ ไม่ได้มากมายอะไร ลูกค้าสามารถเลือกสติกเกอร์ได้นะ ว่าอยากได้แบบไหน อยากได้เป็นชื่อตัวเอง หรือเป็น Ranger Raptor ได้หมดเลยค่ะ ไล่มาดูที่ด้านหลัง ไฟด้านหลังเพิ่งก็ทำการเปลี่ยนให้นะ เป็นไฟรมดำตัว J นะคะ นี่ถ้าเป็นตัว J จะเป็นแบบนี้ มาพร้อมกับข้อฝาท้าย FORD แบบนี้ค่ะ ตรงด้านโลโก้ของ FORD ตรงนี้นะเพื่อนๆที่มากับตัวรถเลยนะ ตรงนี้จะเป็นสีดำค่ะ มาพร้อมกับกล้องมองหลังให้กับลูกค้าด้วย และเซ็นเซอร์ถอยหลังให้กับลูกค้า 4 จุดเช่นเดียวกันค่ะ มาดูด้านในกันบ้างค่ะ นี่ภายในนะคะ ก็จะประมาณนี้อยากให้เพื่อนๆดูเลยค่ะ ว่าเจ้าตัว Wildtrak ของเรานะ ยังคงเอกลักษณ์เหมือนเดิม signature นะคะ นั่นก็คือเดินด้ายสีส้มทั้งคันเพื่อนๆ คอพวงมาลัยนะคะ คอนโซล หัวเกียร์หรือแม้กระทั่งเบาะค่ะ เรียกได้ว่างานละเอียดมากๆเลย และสำหรับฟังก์ชันนะคะที่มีในตัว Wildtrak ของเราคันนี้เนาะแน่นอนมาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัตินะคะ 10 speed ด้วยกันค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นตัวขับเคลื่อน 2 ล้อนะ แต่ที่สำคัญที่ยี่ห้อไหนไม่ได้มีเลยเนาะในตัวขับเคลื่อน 2 ล้อค่ะ นั่นก็คือ Diff Lock นั่นเองค่ะ Wildtrak ใส่ Diff Lock มาให้แล้วนะสำหรับตัวขับ 2 ราคาเพียง 132,000 เท่านั้นเองเพื่อนมาพร้อมกับพวงมาลัยไฟฟ้าพวงมาลัยไฟฟ้าผู้หญิงชอบนะ เพราะว่ามันจะให้ความเบาสบายเวลาขับค่ะ แต่เมื่อไหร่ที่ลูกค้าใช้ความเร็วเพิ่มมากขึ้นนะพวงมาลัยมันก็จะหน่วงตามความเร็วค่ะ นี่อยากให้เพื่อนๆดูดิ หน้าจอของมันอะเป็นหน้าจอ TFT นะ เรียกได้ว่าให้แสงสีสวยมากๆค่ะ แล้วตอนกลางคืนนะก็ไม่แสบตาด้วยค่ะ ฟังก์ชันต่างๆ ที่อยู่ในพวงมาลัยนะ ถ้าเป็นฝั่งซ้ายนะคะ ก็จะควบคุมเกี่ยวกับ การโทรเข้าโทรออกวิทยุต่างๆเนาะฝั่งขวานะคะก็จะเป็น Limit Cruise Control ค่ะ แล้วก็เป็นการตั้งค่าที่อยู่ในหน้าจอตรงกลางนี้ค่ะ ส่วนตรงกลางทางด้านนู้นเนาะก็จะเป็นหน้าจอซิงค์แบบใหม่ค่ะ ซึ่งสามารถปรับแอร์อิสระซ้ายขวาได้นะเพื่อนๆเห็นไหม คนขับใช่ไหมร้อนมากก็ปรับลงมา หรืออันนี้มันตั้งไว้ว่าให้ auto ใช่ไหมแต่ถ้าไม่ auto อ่ะปรับคนเดียวอ่ะก็สามารถทำได้นะคะ รวมถึง เนี่ยคนเดียวเนี่ยเห็นไหม โอ้ยหนาวมากเลยอยากอยู่แบบว่าไอ้นี่ภูทับเบิก ก็ประมาณนี้ได้ตามสบายเลยแยกกันเลยค่ะเพื่อนๆรวมถึงฟังก์ชัน Audio ของเรานะคะ ก็จะมีเสียบทั้ง Apple CarPlay Android Auto ได้เลยค่ะ ปุ่มโทรเข้าโทรออกนะคะ มีให้พร้อมแม้กระทั่ง Navigator นะคะ หรือแอปต่างๆ ที่มาเชื่อมต่อกับรถก็สามารถทำได้ค่ะ ฟังเพลงได้สบายเลย แล้วเพื่อนๆท่านใดที่มองหารถที่มีสมรรถนะที่ดีแล้วใช้งานดีๆนะ ก็ติดต่อพึ่งมาได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนก็ตามสามารถแต่งให้กับลูกค้าได้หมดนะ พอรถฟอร์ดบ่งบอกตัวตนของเจ้าของค่ะสำหรับวันนี้พึ่งไปก่อนนะ ขอตัวไปส่งมอบรถลูกค้าก่อนค่ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ